สำหรับศพที่ไม่มีญาติมารับเราจะเก็บไว้ในห้องนี้ โดยจะฉีดน้ำยาฟอร์มาลีนเพื่อยืดอายุการเน่าเปื่อยของศพ ซึ่งในวันนี้อาจารย์จะสาธิตวิธีการฉีดยาดูแลศพ แล้วเดี๋ยวให้พวกเรามาทดลองกันดู วิธีการฉีดจะต้องสวนเข้าไปที่ทวารหนักของศพ เพราะเป็นจุดรวมของเส้นประสาทมาลองช่วยกันดูซิว่าศพไหนที่เพิ่งส่งเข้ามาใหม่ๆโดยที่ยังไม่ได้ฉีดยามีอยู่2ศพ
คนนี้ยังตัวอุ่นๆอยู่เลยอ่ะ
หืม ไม่น่าใช่หรอก ลิ้นจุกปากอย่างเงี้ย คงจะโดนฉีดแล้ว
อาจารย์หมอคะศพนี้ใช่หรือเปล่าคะ
เออใช่เก่งมากถูกต้อง
รู้สึกศพนี้จะใหม่อยู่นะคะ เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงลมหายใจเฮือกสุดท้ายค่ะ
ไหนลองเปิดดูซิ มีอาการกระตุกที่ปาก แสดงว่าศพนี้ใหม่กว่า อาจารย์จะฉีดศพนี้ก็แล้วกัน ช่วยกันล้วงเข้าไปถอดกางเกงกันหน่อยสิ
อุ๊ย ศพนี้เส้นประสาทลึก ตายยากจัง
เรียบร้อยหรือยังสาวๆ พลิกตัวแล้วเลิกผ้าออก เอ๊ะทำไมมันหุบจัง ช่วยกันแหวกหน่อยสิ นี่ในไข่ แอบมานอนในนี้อีกแล้วนะ
ขอโทษครับ ผมนำศพมาเก็บ เลยเผลอหลับไปหน่อยนึงครับ
เผลอหลับหรือจงใจ เจอเตียงแล้วไม่ได้เลยนะไปออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะสอนต่อ
ศพหายไปไหนล่ะคะอาจารย์
เจอไหม วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ